สวัสดีครับวันนี้เรามาเฉลยแนวข้อสอบพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่สามพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นแนวข้อสอบเพื่อเตรียมสอบท้องถิ่นในรอบต่อไปไม่ว่าจะเป็นสอบสายงานผู้บริหารท้องถิ่น หรือสอบแข่งขันบุคคลทั่วไป เพื่อบรรจุ เป็นข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นนะครับ หรือ ส่วนราชการอื่นๆนะครับที่ใช้กฎหมาย ดังกล่าว เป็นหลักสูตรในการสอบนะครับก็สามารถใช้ข้อสอบชุดนี้เป็นแนวทางในการเตรียมตัวสอบได้ สำหรับวันนี้เรามาเฉลยข้อที่สองกัน ข้อที่สองโจทย์ถามว่า ข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่คำสั่งทางปกครองนะครับ ช้อยมีดังนี้ กอไก่การเพิกถอนใบอนุญาต ขอไข่ การพักใช้ใบอนุญาต ขอควายการออกข้อบังคับ งองูการวินิจฉัยอุทธรณ์ จอจานการออกหนังสือสั่งการ ข้อไหน ไม่ใช่คำสั่งทางปกครองครับ ข้อนี้ตอบข้อ ขอควายนั่นเองนะครับการออกข้อบังคับ เนื่องจากการกัดออกข้อบังคับนี้เป็นการบังคับเป็นการทั่วไปนะครับ จึงไม่เป็นคำสั่งทางปกครองนั่นเอง ส่วนการเพิกถอนใบอนุญาตเช่นการเพิกถอน การอนุญาต การใช้ปืน ก็มันเจาะจงเฉพาะบุคคลนะครับการพักใบอนุญาตเช่น พักใบอนุญาตการประกอบสถานบริการต่างๆการวินิจฉัยอุทธรณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับบุคคลที่ไปยื่นอุทธรณ์นะครับการออกหนังสือสั่งการต่างๆนะครับของส่วนราชการที่ออกหนังสือสั่งการให้บุคคลนั้นทำ ตามที่หน่วยงานราชการได้ มีคำสั่งหรือสั่งการไปนะครับก็เป็นการเฉพาะเจาะจง บุคคลใดบุคคลหนึ่งนั่นเองนะครับส่วนการออกข้อบังคับนี่เป็นการบังคับเป็นการทั่วไปนะครับ เช่นการออก ข้อบังคับในหน่วยงานต่างๆนะครับก็เป็นการบังคับ เป็นการ ปฏิบัติใน ทั่วไปในหน่วยงานนะครับก็คือบังคับเป็นวงกว้างนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงนั่นเองเรามาดูความนิยามตาม ข้อกฎหมายก็แล้วกันนะครับจะอธิบายขยายความให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ตามพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนะครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าแก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่สามพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับปัจจุบันแก้ไขถึงฉบับที่ สาม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งผมเฉลยในปี หกแปด นะครับ ถ้าในปีต่อๆไปหลังจากปี หกแปด เป็นต้นไปก็อาจจะมีการแก้ไขเพิ่มเติมอีกก็เป็นได้นะครับ ท่านก็ติดตามข้อมูลข่าวสารก็แล้วกันนะครับ ในส่วนมาตราห้านะครับ บัญญัติว่าในพระราชบัญญัตินี้ มาดูคำนิยามหรือความหมายของแต่ละคำนะครับ วิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง หมายความว่าการเตรียมการการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ เพื่อจัดให้มีคำสั่งทางปกครองหรือกฎ และรวมถึงการดำเนินการใดๆในทางปกครองตามพระราชบัญญัตินี้ การพิจารณาทางปกครองหมายความว่าการเตรียมการและการดำเนินการของเจ้าหน้าที่เพื่อจัดให้มีการ เพื่อจัดให้มีคำสั่งทางปกครองนะครับ ต่อไปนะครับ คำสั่งทางปกครองหมายความว่าวงเล็บหนึ่งการใช้อำนาจตาม กฎหมายของเจ้าหน้าที่ที่มีผลเป็นการสร้างนิติสัมพันธ์ขึ้นระหว่างบุคคลในอันที่จะ ก่อเปลี่ยนแปลงโอนสงวนระงับหรือมีผลกระทบต่อสถานภาพของสิทธิหรือหน้าที่ของบุคคลไม่ว่าจะเป็นการ ถาวรหรือชั่วคราวเช่นการสั่งการ การอนุญาตการอนุมัติการวินิจฉัยอุทธรณ์ การรับรอง และการรับจดทะเบียนแต่ไม่รวมถึงการออกกฎ วงเล็บสองการอื่นที่กำหนดในกฎกระทรวง ก็ไปดูเพิ่มเติมในกฎกระทรวงนะครับสำหรับวงเล็บสอง กฎ หมายความว่าพระราชกฤษฎีกากฎกระทรวงประกาศกระทรวงข้อบัญญัติท้องถิ่นระเบียบข้อบังคับระเบียบ ข้อบังคับ นี่นะครับข้อนี้ก็คือกฎก็คือ เป็นคำหมายของคำว่ากฎนั่นเอง ข้อบังคับนี้ไม่ไม่อยู่ในความหมายของ คำสั่งทางปกครองนั่นเองนะครับหรือบทบัญญัติอื่นที่เป็น มีผลบังคับเป็นการทั่วไปนะครับโดยไม่มุ่งหมายให้ใช้บังคับแก่กรณีใดหรือบุคคลใดเป็นการเฉพาะนะครับถ้าคำสั่งทางปกครองคือต้อง เฉพาะเจาะจงบุคคลนะครับ เป็นการเฉพาะนะครับส่วนกฎ หรือเนี่ย พระราชกฤษฎีกากฎกระทรวงประกาศกระทรวงต่างๆข้อบัญญัติท้องถิ่น ระเบียบ ข้อบังคับหรือบทบัญญัติอื่นที่มีผลเป็นการทั่วไปนะครับเป็นบังคับเป็นการทั่วไปเป็นคำนิยามของคำว่ากฎนั่นเองนะครับมาดูคำหมายของคำต่อไปนะครับ คณะกรรมการวินิจฉัยข้อพิพาทหมายความว่าคณะกรรมการที่จัดตั้งขึ้นตามที่มีการ จัดองค์กร และวิธีพิจารณาสำหรับการวินิจฉัย ชี้ขาดสิทธิและหน้าที่ตามกฎหมายเจ้าหน้าที่หมายความว่าบุคคลคณะบุคคลหรือนิติบุคคลซึ่งใช้อำนาจ หรือได้รับมอบมอบให้ใช้ ให้ใช้อำนาจตามทางทางปกครองของรัฐ ในการดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งตามกฎหมายไม่ว่าจะเป็นการจัดตั้งในระบบราชการ รัฐวิสาหกิจหรือกิจการอื่นของรัฐหรือไม่ก็ตาม คู่กรณีหมายความว่าผู้ยื่นคำขอ หรือคำคัดค้านคำขอ ผู้อยู่ในบังคับหรือจะอยู่ในบังคับของคำสั่งทางปกครอง และผู้ซึ่ง ได้เข้ามาในกระบวนการพิจารณาทางปกครองเนื่องจาก สิทธิ์ ของผู้นั้น จะถูกกระทบกระเทือนจากผลคำสั่งทางปกครองนะครับท่านก็ไปดูความหมายของแต่ละคำนะครับก็ออกข้อสอบมาแล้วทั้งนั้นนะครับส่วนในข้อนี้ ได้ถามว่าข้อใดไม่ใช่ คำสั่งทางปกครองก็คือ ข้อบังคับนั่นเองอยู่ในคำนิยามของคำว่ากฎนะครับข้อบังคับ ซึ่งข้อสองจึงตก การออกข้อบังคับจึงไม่อยู่ใน จึงไม่อยู่ในความหมายของคำสั่งทางปกครองนั่นเองการเพิกถอนใบอนุญาตการใช้การพักใช้ใบอนุญาต การอุทธรณ์ การวินิจฉัยอุทธรณ์ การออกหนังสือสั่งการล้วนแล้วแต่เป็นคำสั่งทางปกครองทั้งนั้นนะครับดังนั้นข้อที่ไม่ใช่คำสั่งทางปกครองก็คือการออกข้อบังคับนั่นเองนะครับ ท่านสามารถติดตามชมการเฉลยในข้อสอบในข้อต่อไปได้ในช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นช่องทางสีฟ้านะครับก็ลองดูชื่อช่องทางสีฟ้าช่องทางสีแดงนะครับแล้วก็ช่องทาง เว็บไซต์นะครับก็ดูที่ปรากฏอยู่หน้าจอท่านก็ไปติดตามดูได้นะครับ สำหรับวันนี้เราเฉลยข้อที่สองไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ